สวัสดีครับทุกคน ผมขอโทษที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะ ผมไปช่วยย่าเรื่องทำสวนเนาะ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมมีประชาสัมพันธ์คือ ผมคิดว่า ผมจะเริ่มทำมันคิด เอ้ยทำคลิปตอนวันจันทร์เนาะ แล้วก็ตัดน่าจะตัด2วัน นี่ผมจะทำงาน แต่ ผมก็ เสียใจกับผู้ติดตามที่เลิกไปมันเอาจริงสำหรับคนที่สร้างช่องใหม่ของผมเนี่ย ก็หัวใจก็แทบจะวายเหมือนกัน ก็คือ ผมก็ขอโทษจริงๆด้วยนะ แต่ ช่วงนี้ผมก็ลงแต่คลิปช็อตเนาะ ก็ช่วยไม่ได้ สำหรับทางนี้ด้วยเนาะ ผมทำงานสวนช่วยย่า เพราะว่ายังไม่มีคนงานเนาะ คนงานโดน คนงานเขาไม่ใช่โดนเขาโดนไม่ใช่เขาไปพักเอาง่ายๆ เขาน่าจะไปพักเขา ไอเราก็ต้องมาทำ แล้วผมคิดว่าผมจะ กลับมาทำคลิป คิดว่าจะลองทำ Minecraft นะแต่ Minecraft มันไม่เสถียรเอาสักเลยอะ แล้วก็ สัปดาห์นี้ผมขอลองให้ผู้ติดตามถึง100ละ ผมท้อจริงๆ แต่ผมก็ยังคิดจะทำต่อเนาะเพราะเราก็มีไอดอล เราก็อยากจะเป็นเหมือนเขา ก็ผมก็ขอโทษด้วยเนาะผมอาจจะทำไม่ดีพอสำหรับใครบางคน ก็นะ ก็ตอนนี้ผมก็แค่ เด็กอายุ 14 ที่หันมาทำคลิป ก็สิ่งที่อยากจะฝากบอกเลยคืออย่าเพิ่งท้อกับผม ผมก็อยู่ในช่วงวัยเรียนเนาะ ผมก็กำลังคิดมากของผมไป ผมก็แค่อาจจะ ผมแค่อาจจะนะ ผมก็อยาก ติดตามแบบเนี้ย อยากมีผู้ติดตามเหมือนมิสเตอร์บีด้วยนะ <laughs> ผมคงทำการกุศล เพราะว่าผมก็เคยตกไปที่ยากลำบากเนาะ วันนี้ย่าเขาเข้ามาช่วยเนาะย่าผมเป็นยังไงเจ้าของสวน ใหญ่เนาะเขาก็ทำกำไร เขาเป็นราชการนู่นนี่นั่นเนาะ ก็เป็นพ่อย่าเนี่ยแหละที่ช่วยผม แต่ความฝันของผมอะอยากได้คอม ผมก็แค่ คอมนะก็ต้องเก็บตังค์แล้วก็น่าจะต้องเรียนเก่งขึ้นเพื่อย่าเขาอาจจะซื้อให้ไม่ก็ผมอาจจะผ่อนจ่าย ผมจะได้ทำคลิปที่มีคุณภาพมากขึ้นเนาะ ส่วน เรื่องคลิปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองคอมเมนต์ดูว่าอยากให้ผมทำอะไรนะ แค่นี้แหละครับ <sighs> สวยดี แค่นี้แหละ จบ การ ประชาสัมพันธ์